สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๋ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จะมารีวิวเจ้า โตโยต้า รีโว่ สองจุดสี่ เจ Plus คันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ขอแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เจ้าคันนี้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะมารีวิวให้ชมกันเลยค่ะสำหรับเจ้า โตโยต้า รีโว่ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ เจ Plus นะคะ สี่ ประตูนะคะ คันนี้จะมาในโทนสีเทานะคะ ตัดด้วยกระจกมองข้างสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระจังหน้ากับตาโลโก้ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ ยังคงใสๆนะคะ ไม่มีรอยแตกงาใดๆเลยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนั้นยังไม่มีมาให้นะคะ เดี๋ยวบุ๋มติดตั้งให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านล้อกันบ้างนะคะ ล้อของเขานะคะ ก็จะจัดเต็มมาเลยนะคะ เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้พร้อมเลยนะคะ เหมาะมากเลยนะคะ ไม่ต้องจัดทรงใหม่เลยนะคะ ทรงนี้ก็สวยเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันบ้างนะคะ ที่จับของเขานะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ อ่าสำหรับกระจกรถคันนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ตัวคอนโซลหน้าของเขานะคะ ก็จะมาในโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมหน้าจอ Android นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะคะ แอร์นี้ยังเย็นฉ่ำเลยนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual ห้าเกียร์นะคะคันนี้สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เดี๋ยวต่อกันที่เบาะเลยนะคะ เบาะของเขานะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่พื้นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สะอาดด้วยนะคะ เหมาะกับกับกับการทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องแคปด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะสำหรับพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ นั่งได้หลายคนเลยนะคะ ไม่แออัดเลยนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มเปิดจองเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมกับการรับประกันเครื่องกล่อง อี ซี ยู นานถึง หก ปีหรือ หกหมื่น กิโลกันเลยนะคะ มีการรับประกันหลังการขายให้พร้อมเลยนะคะสำหรับโปรของเรานะคะ มีอู่ในเครือซ่อมฟรีทุกจังหวัดด้วยนะคะ เรามีฟรี call center ดูแลลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เปิดจองวันนี้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยนะคะ ถ้าเอกสารไวอนุมัติง่าย ออกรถไวเลยนะคะ เราพร้อม ดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเขานะคะจะมีไฟ ไฟท้ายมาให้ด้วยนะคะ ที่จับของเขานะคะก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตาโลโก้นี้ยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ ไม่มีหลุดร่วงหายไปไหนเลยนะคะ เราจะมีตัวกันชนหลังมาให้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำนาทำสวนทำไร่นะคะ อาชีพออนไลน์นะคะ ก็สามารถออกกับทางเราได้เลยนะคะ เพียงแค่ระบุอาชีพที่ชัดเจนเท่านั้นนะคะ
They suss me out and
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูด้านภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ
rainbow in the shade, the shadiest of places. I better warn my soul. I said, oh, I be love somebody. Oh, can you even let
ภายในห้องเครื่องนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ส่วนตาโลโก้นี่ยังอยู่ครบเลยนะคะ ก่อนวันรับรถนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะขัดสีเคลือบเงาให้ด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะคะ เราเช็คสภาพรถก่อน จากร้านทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าอุ่นใจเลยนะคะ ที่ซื้อรถกับทางร้านเรานะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ เก้าพัน นะคะ สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนแบบสบายๆเลยนะคะ รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับเจ้า โตโยต้า รีโว่ สองจุดสี่ เจ Plus นะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาหาบุ๋มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม แปด สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ หรือแอดไลน์มาที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ บุ๋มยินดีให้คำแนะนำนะคะ หรือพี่ๆคนไหนนะคะ ผ่านมาเส้นถนน สามสี่ศูนย์ นะคะ ก็ แวะกันเข้ามาได้เลยนะคะ เต็นท์รถ วี แปดแปด ของเรานะคะ สาขาลาดบัวหลวงเต็นท์สีเหลืองๆนะคะ มีรถให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะตู้ทึบ รถตอนเดียว โตโยต้ารีโว อีซูซุก็มีให้เลือกนะคะ หลากหลายเลยนะคะ หรือไม่จะเป็นรถเก๋งนะคะ รถเก๋งแต่งซิ่ง กระบะแต่งซิ่ง เราก็มีพร้อมเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ เข้ามาดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวบุ๋มจะเอารถ ใหม่ๆมารีวิวให้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ